พี่เจ้านายปิดเสียงก่อนได้ปะ ปิดเสียงก่อน
กำลังจะระเบิด
นี่ครับ โอ้โหระเบิดหินกระจายโอ้ย
สดเลย ส่งไปดูได้ไหมเนี่ย
ระเบิดหินหมดยังไม่หมด
โอ้โหเห็นสดๆเลย
ตู้มเลยโอ้โหนี่ครั้งแรกที่มาเล่นระเบิดหินข้างๆถนนครับกำลังก่อสร้างเลยตู้มกระจายเลย น้อยครั้งที่ได้เห็นนะอ๋อนี่เขาใช้ระเบิดอย่างนี้เหรอ
อ้าว
โอ้โหแล้วดู หน้าผ่านะ
หมดแล้ว
นี่ครับ ลูกเดียวแล้วก็เวลาเขาใช้แรงงานก็จะใช้มือทุบ ที่คือคนพม่าที่ทำถนนระเบิดหิน โอ้โหสุดยอด นี่ครับเมื่อกี้ระเบิดตู้มกระจายตรงนี้เลย อ๋อมีคนจุดชนวนตรงนี้อ่ะแง่งๆนี่อ๋อเขาระเบิดตรงแง่งนี้เอง
อ๋อนี่เหรอ นี่ไง
โอ้หินกระเด็นมานี่เลยเต็มเลยอ่ะ ค่อยๆนะ จากว่า